สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม The Battle Cats ครับ กับด่านไทเทเนียมสูบ ด่านตำนานนะ ยังไม่มีด่านอะไรใหม่ๆมาก็เล่นด่านพวกนี้ไปก่อนละกันนะครับ โอ้โห เจอป้อมหมา ทำไมป้อมหมามันแรงกว่าป้อมเราอะ ดูดิปุ้มเห็นไหม แต่พอเรายิงปุ๊บนะ มันไม่ตายทุกตัว อ่ะไปเลยครับ ก็ผมใช้เซตแมว เซตหลักของผมนะ ในการทดสอบ โอ้โหหมูป่า เอเลี่ยนแล้วก็หมูป่าแดงนะครับ เจอผีผลักไปก่อนหนึ่งที มันมีป้อมปืนหมา จะเคลียร์ไอ้พวกลูกกระจอกของเราไป ต้องรีบจัดการครับ โอเค ก็ โดนอิซานากิเคลียร์นะครับ กับโดนนานาโฮเคลียร์ ผ่านได้อยู่ โอเค ลุยต่อด่านต่อไปครับ ป้อมแตกแน่นอนอีกเรียบร้อย ด่านต่อไป ลูกหลานอาฆาตเหรอ เดี๋ยว ถุงทรายอาฆาตมันลูกหลานอะไรเหรอโห ในแคปคาร์ที่ตัวเล็กมากครับ ทุกคนเห็นราคาด่านใช่ไหม100มันมีสาเหตุมาจากตรงนี้ เดี๋ยวดูนะ ผมปรับแมวไปนิดนึงนะครับ คือตอนแรกอะผมกะว่าจะเอา แมวที่สามารถผลักธาตุดำอะ แต่ไปไปมามา ผมว่ามันไม่น่าจะผลักได้ ก็เลย ลุยไปเลยแล้วกัน ขอแค่ป้อมเนี่ย มันสามารถยิงได้ เห็นไหม เห็นไหมมันมีหมีดำครับ แต่เราใช้ป้อมปืนยิงปาดไปทีเดียวก็โอเค นึกว่าจะแบบเป็นด่าน เหมือนตำนานด่านอื่นๆนะที่แบบต้องผลัก ห้ามฆ่าอะไรแบบนี้นะ อันนี้สู้ได้อยู่ ไปต่อครับ คาเทโปรตีน โอ้ยนกตัวนี้มันปล่อยพิษได้อะ ถ้าปล่อยพิษได้ก็คือ แมวโลหะเราไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ ปกติแมวโลหะมันจะโดนโจมตีได้หลายทีใช่ไหมล่ะ แต่ว่าพอโดนพิษไปก็คือตุยเลย โอ้ถ้าด่านนี้เราเอาธาตุขาวมาสู้พวกตองยองมาสู้ก็สบายนะ มันมีตัวปล่อยพิษครับ แล้วอิซานากิโดนพิษได้2ทีตายด้วย เนี่ยมันมีตัวเนี้ยตัวปล่อย ลูกกระสุนไฟเนี่ยโดนอีกทีเดียวป้อมแตก ดีนะฆ่าได้ก่อนครับ แต่ต้องมาเคลียร์ไอ้นก ไก่งวงตัวนี้ไม่ใช่นก ต้องมาเคลียร์ไก่งวงพวกนี้ก่อน รีบเคลียร์ไป โหแล้ว อูเบอร์กับตำนานแลรอ cooldown อีกครับ จะผ่านไปได้ไหมเนี่ย เฮ้ยแต่มันเหลือ2ตัว ตัวเดียวแล้วโอเคได้อยู่ ไปครับรีบเคลียร์ ยังมีโผล่มาอีกตัวนะ รีบเคลียร์ครับ เอาป้อมมันให้ได้ก่อน โอเค ลุยต่อลุยต่อ ปั่นจักรยาน แอนาโรบิก อุ้ย แสดงว่าด่านนี้มีท่าซากแน่ๆเลยถ้ามีเสาสีเขียวแบบนี้ครับ บอสอาจจะมีท่าซากโผล่มาแต่ไม่รู้ว่ามันมีตัวอะไรบ้างไง ปังเงินอุ้ยไซโคน ไซโคนซอมบี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมไซโคซอมบี้เหมือนตีไม่แรงอ่ะมันติดอยู่ตรง <laughs> ได้เห็นไหม ปกติซอมบี้ ไซโคซอมบี้มันตีแรงกว่านี้ป่ะ น่ามันตีเหมือนตีแมวแทงข้างเราไม่เข้าอ่ะ น่าเห็นไหม แสดงว่าโจมตีไม่แรงเหรอ ยังไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรารีบจัดการดีกว่าครับ เฮ้ยทำไมซอมบี้ไซโคนโจมตีไม่แรงวะ ปกติมัน ซัดแป๊บเดียวเลยนะ ซอมบี้จิ๋วอะ แต่ที่5เรื่อง ยืน ยืนด้วยมือซาวน่า วันนี้หมาธาตุเทพ ตีเซิร์กได้ มีโอกาสตีติดเซิร์กต้องบอกอย่างนี้นั่นไง ผมไม่มีตัวตีธาตุเทพนะ แต่อิซานากิมันตีได้ทุกธาตุ จิ้มไปเลย โอ้ มันมีอึ่งอ่าง <laughs> มันมีเจ้ากบที่ชะลอเห็นปะ แล้วชะลออย่างนานอ่ะ แต่ถ้าหลุดไปได้ก็โดนโจมตีสบายเพราะว่ามันโจมตีไกลไง ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปใช่ครับ <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่า ญาติที่คนที่บ้าน ไปโรงพยาบาลบ่อยแล้วไม่ค่อยได้มีเวลาไง ถ้ามีเวลาก็เล่นไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาตัดต่อคลิปทีหลังครับ เลยหายไป ดูดิ ชะลอกันแบบยาวๆ สุดท้ายหรือยังอะ บูสแคมป์ ริมทะเลสาบโอ้ยวิวสวย น่าตกปลามาก อย่าเพิ่งชมดูด่านก่อนว่ามีบอสเป็นตัวอะไร ส่งแมวไปชิมลางก่อนครับ โอ้ย เฮ้ย ไม่มีลืมไปว่ามีตัวนี้อยู่ นานาโฮ โอ้โหฟาดทีเดียวตุย กลายเป็นด่านง่ายไปเลย นี่แหละคือสาเหตุที่ผมต้องพกนานาโฮไว้ก่อนครับ ต้องเอามาครบ ทุกธาตุอะ และเซตนี้มันก็ช่วยได้จริงๆนะ โอเคเรียบร้อยครับจบไป กับด่านตำนานด่านนี้นะครับ